สวัสดีจ้าพี่น้อง กับวันหยุดของนาง หยุดมือที่สี่แล้วพี่น้อง วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ จงใช้วันหยุดให้มีคุณค่า <laughs> จงใช้วันหยุดให้มีคุณค่า ฮ้อนฮอนพี่น้อง ใส่ไส้ซ้ายเดียวเสียวหลุดว่าท่าน <laughs> ใส่ซ้ายเดียวเสียวหลุด <laughs> สงกรานต์เนาะพี่น้อง เมาม้อยไปนำเฮ็ดงานไปนำสงกรานต์นะพี่น้องใกล้จะฮอดสงกรานต์เราร้อนร้อนอยากโดนสาดน้ำจังเลย <laughs> อยากโดนสาดน้ำให้ตัวเปียกๆร้อนจังเลย <laughs> ไม่มีใครสาดกระโดดลงถังน้ำก่อนนะตอนนี้ <laughs> เฮ็ดหยังพี่น้อง เอาใบมะกรูดนะคะ ใส่ถุงไว้ แล้วก็จะแช่ไว้ในช่องฟรีซ เอ่อ อันนี้สามารถปลูกได้นะคะ ถ้าใครซื้อมาจากตลาดนะคะ เอาไปปักใส่กระถางไว้พี่น้อง คุณก็จะได้หนึ่งต้นมะกรูดนะคะ มีจากกิ่งเจ้าก็จะมีเท่านั้น การปลูกมะกรูดนะคะ วิชาการ <laughs> เมาม้อยเฮ็ดงานไปน้ำเมาม้อยไปน้ำปลูกโดยใช้เมล็ดและก็การตอนกิ่งนะคะ แล้วก็หักกิ่งของมันปักลงไปเลยนะคะสามวิธีในการปลูก วิธีไหนง่ายที่สุดซื้อมาจากตลาดนะคะ เด็ดแล้วมันมีคุณค่านะคะ อย่าทิ้งนะคะ ปักลงใส่ในกระถางหรือเสียบลงในดินเลยนะคะ คุณก็จะได้ต้นมะกรูดกินทั้งปีทั้งชาติค่ะ อันนี้ถ้าคุณจะเก็บไว้หนึ่งปี บางครั้งการซื้อมะกรูดมานะพี่น้อง มันเยอะเกินไปเรากินไม่ทันมันก็จะเหี่ยวแล้วก็เป็นลาสุดท้ายก็ต้องทิ้งนะ วิธีในการเก็บใบมะกรูดเป็นปีก็คือ เด็ดมันเราก็ใส่ในถุงพลาสติกเราก็ พอจะสาธิตแบบง่ายๆได้พี่น้อง พอเด็ดแล้ว เอาหนังยางรัดมันพี่น้อง เอาหนังยางรัด เวลาเขาจะต้มยำมาผู้ใดมีถุงน้อยๆเอาโป๊ะเอแป้พี่น้อง หัดไว้แล้วก็เอาออกมาต้มยำแต่ละครั้ง ความสดของมันเวลาเอาออกมาพี่น้อง มันจะกิ๊กแบบนี้เลยเด้ นี่ มันจะสวยใสกิ๊กแบบนี้เลย การถนอมของใบมะกรูดก็คือเฮ็ดไว้หลายๆปีเฮ็ดไว้เออ กินได้เป็นโดนๆเป็นปีก็คือใส่ถุงเราก็แช่ช่องฟรีซเด้อพี่น้องคันซั้นถ้าเฮาเก็บมาเราก็ เอาใส่ในซองธรรมดาพี่น้องมันมันขึ้นราสุดท้ายก็ต้องถิ่มถิ่มหรอกมันก็เสียดายเป็นเงินเป็นทองนะ นี่ถ้าเฮาเฮ็ดเป็นสิบ สิบถุงเฮาก็ต้มได้เป็นสิบเป็นยี่สิบเที่ยก็บ่หมดใส่แต่ละเที่ยสี่ห้าใบเท่านั้นใส่ลาบใส่ต้มยำเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อยากอยากมาหาเพื่อนค่ะรักเพื่อนทุกคนนะคิดถึงมากแทบขาดใจ ใครมาเห็นก็กดติดตามกดหัวใจให้นางหน่อยนะคะ love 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 เพื่อนทุกคน